วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา A Lange und Söhne หนึ่งแปดหนึ่งห้า Rattrapante Perpetual Calendar นาฬิกาที่ปัจจุบันนั้นมีราคาซื้อขายในตลาดอยู่ราวๆ สี่ถึงห้า ล้านบาทครับ เรือนนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม J Horology Movement สำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนาฬิกา A Lange und Söhne หนึ่งแปดหนึ่งห้า Rattrapante Perpetual Calendar Ref สี่สองหนึ่งจุดศูนย์สามสอง เอฟ อี ชื่อยาวนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าเรือนนี้มาด้วยวัสดุที่เป็น pink gold นะครับ หรือทองชมพู เป็นนาฬิการะดับ Grand Complication ที่มีกลไกซับซ้อน พร้อมกับงาน Finishing ที่เป็นแนวหน้าของโลกเลยครับ โดยเรือนนี้มีราคาซื้อขายในปัจจุบันอยู่ราวๆ สี่ถึงห้า ล้านบาท โดยคลิปนี้ผมจะรีวิวพร้อมเจาะลึกถึงประวัตินาฬิกาเรือนนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเลยครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มรีวิวผมขออนุญาตฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์และกดแชร์ พร้อมกับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ Part ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของแบรนด์ A Lange und Söhne หากเราพูดถึงนาฬิกา Luxury Watch คนส่วนใหญ่ก็คงจะนึกถึงนาฬิกาอย่าง Patek Philippe Audemars Piguet หรือ Rolex ซึ่งก็คือแบรนด์นาฬิกาจากทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมด แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับ ว่าโลกของนาฬิกา Luxury Watch นั้นไม่ได้อยู่แค่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะแบรนด์นาฬิกาอย่าง A Lange und Söhne คือแบรนด์นาฬิกาสัญชาติเยอรมนีที่มีความโดดเด่นในทุกมิติทั้งในด้านของความหรูหรา ความสง่างาม และกลไกงาน finishing ชั้นสูงต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเทียบเท่า หรือดียิ่งกว่าเหล่า Holy Trinity ได้เลยครับ ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า คุณเฟอร์ดินานด์ อดอล์ฟ ลางเกอร์ ได้ก่อตั้งโรงงานผลิตนาฬิกาภายใต้ชื่อ Lange and C ที่เมืองกลาสฮูเตอร์ ในประเทศเยอรมนีครับในยุคแรกเริ่มนั้นคุณเฟอร์ดินานด์มีผู้ช่วยแค่เพียงหยิบมือเท่านั้น แต่สามารถสร้างสรรค์นาฬิกาออกมาได้อย่างพิถีพิถัน พร้อมทั้งยังเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ได้คิดค้น plate สามส่วนสี่ ซึ่งช่วยให้กลไกต่างๆของนาฬิกานั้นมีความเสถียรภาพมากขึ้น โดยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของลางเกอร์ณเวลานั้นคือเหล่าสังคมชนชั้นสูง รวมถึงสมาชิกราชวงศ์ในยุโรป และผลงานที่โดดเด่นของลางเกอร์คือการได้ผลิตนาฬิกา Pocket Watch ให้กับจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สอง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับพระองค์อย่างมากครับ โดยพระองค์นั้นถึงขั้นส่งจดหมายและเข็มกลัดมูลค่าสูงให้เป็นการขอบคุณกับคุณเฟอร์ดินานด์เลย ด้วยผลงานที่ผ่านมาสั่งสมให้แบรนด์นั้นมีชื่อเสียงขึ้นอย่างมาก และพลิกโฉมเมืองเกษตรกรรมเล็กๆอย่างกลาสชูเตอร์ให้โด่งดัง และกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมแนวหน้าในประเทศเยอรมันในที่สุด และคุณเฟอร์ดินานด์ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองกลาสชูเตอร์นานถึง สิบแปด ปีด้วยครับ หลังจากคุณเฟอร์ดินานด์ได้เสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกชายทั้งสองของเขา ริชาร์ด ลางเงอร์ และเอมิล ลางเงอร์ ก็ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทในธุรกิจของคุณพ่อครับ และได้ทำการเปลี่ยนชื่อแบรนด์เป็น A Lange und Söhne ซึ่งมีความหมายว่า อดอล์ฟ และลูกๆของเขา ทั้งสองดำเนินธุรกิจมาอย่างราบรื่นครับ จนกระทั่งโลกเริ่มเข้าสู่สภาวะสงคราม part ที่สอง การพังพินาศของเมืองกลาสชูเตอร์ สงครามโลกครั้งที่สองได้อุบัติขึ้น ส่งผลให้แบรนด์มีปัญหาในเรื่องของการดำเนินธุรกิจอย่างมากครับ เพราะสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำ และมูลค่าทองคำต่างก็ลดลง หลายๆกิจการต่างก็ล้มหายตายจากในวิกฤตการณ์สงครามโลกครั้งนี้ และในวันที่ แปด พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่ห้า วันสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง โดยก่อนที่จะสิ้นสุดลงได้สร้างหายนะให้กับเมืองกลาสชูเตอร์เอาไว้ ในวันดังกล่าวเลยครับ สำนักงานใหญ่ของลางเงอร์ และอาคารฝ่ายผลิตหลักของลางเงอร์ โดนระเบิดถล่มเป็นหน้ากลอง จากการโจมตีทางอากาศของสหภาพโซเวียต ซึ่งในขณะนั้นคุณวอเตอร์ลางเงอร์ เหลนของคุณเฟอร์ดินานด์ มีอายุแค่เพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ ได้เห็นภาพการล้างบางมรดกของครอบครัวตัวเอง จนหมดสิ้น คงเป็นภาพจำที่ยากจะลืมเลือน ถ้าคุณผู้ชมฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว ก็คงคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของแบรนด์ A Lange und Söhne แล้วใช่ไหมล่ะครับ part ที่สาม การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ A Lange ขณะนั้นเองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปีเดียวกันกับที่เกิดการรวมชาติเยอรมนี บุคคลที่ผมเคยกล่าวถึงครับ วอเตอร์ลางเงอร์ ผู้เป็นเหลนของคุณเฟอร์ดินานด์ ได้โอกาสที่จะกลับมาสานต่อธุรกิจครอบครัว เพื่อกู้ชื่อเสียงและเกียรติยศกลับมา โดยได้คุณกุนเตอร์บลูมไลส์ ประธานบริษัท International Watch Company หรือ ไอ ดับเบิลยู ซี หนึ่งในผู้ที่ฟื้นฟูอุตสาหกรรมนาฬิกาหรูที่ได้คืนชีพนาฬิกาอันทรงเกียรติอย่าง ไอ ดับเบิลยู ซี เจเกอร์เลอกูก และ A Lange und Söhne ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ทั้งสองได้ช่วยกันก่อตั้งบริษัทใหม่ในนาม Lange Uhren GmbH และได้รับสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า A Lange und Söhne ในที่สุดครับ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ A Lange und Söhne ก็ได้เปิดตัวนาฬิกาคอลเลกชันแรกออกมาทั้งหมดถึง สี่ รุ่นครับ รุ่นที่หนึ่ง Lange One รุ่นที่สอง Arcade รุ่นที่สาม Saxonia รุ่นที่สี่ Tourbillon Pour le Mérite ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้สร้างความน่าทึ่งให้กับคนในงานอย่างมากครับ ด้วยรายละเอียดที่มีเอกลักษณ์ และผลงานการสร้างสรรค์นาฬิกาที่แตกต่างจากนาฬิกาในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิงทำให้นาฬิกานั้นเกิดความต้องการในทันทีเลยครับ โดยนาฬิกาในรุ่น Langer One มีการนำมาภายในงานทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เรือน ซึ่งผู้ชมในงานต่างก็สนใจและจับจองกันจนหมดภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ รวมถึงรุ่นอื่นก็ทยอยขายออกกันไปจนหมด เรียกได้ว่าคอลเลกชันแรกของ A Lange und Söhne นั้นได้กู้ชื่อเสียงและเกียรติยศของแบรนด์กลับมาแล้วครับ และทำให้ A Lange und Söhne กลายเป็นแบรนด์นาฬิกาอันดับหนึ่งจากทางฝั่งเยอรมันในที่สุด Part ที่ สี่ Collection หนึ่งแปดหนึ่งห้า ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า A Lange und Söhne ได้เปิดตัว Collection หนึ่งแปดหนึ่งห้า ขึ้นมา ซึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งห้า นั้นคือปีเกิดของคุณเฟอร์ดินานด์ อดอล์ฟ ลางเงอร์ โดย Collection หนึ่งแปดหนึ่งห้า นั้นมีฟังก์ชันที่มาหลากหลายอย่างมากครับ โดยจะมีรุ่นทั้งหมดดังต่อไปนี้ครับ รุ่นที่ หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ฟังก์ชันบอกเวลา สอง เข็ม รุ่นที่ สอง หนึ่งแปดหนึ่งห้า Up Down รุ่นที่ สาม หนึ่งแปดหนึ่งห้า Annual Calendar รุ่นที่ สี่ หนึ่งแปดหนึ่งห้า Chronograph รุ่นที่ ห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้า Tourbillon รุ่นที่ หก หนึ่งแปดหนึ่งห้า Rattrapante รุ่นที่ เจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งห้า Rattrapante Perpetual Calendar สุดยอดนาฬิการะดับ Grand Complication ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันปฏิทินถาวร ฟังก์ชันจับเวลา สอง เข็ม พร้อมทั้ง Moon Phase และการบอกพลังงานสำรอง และรุ่นสุดท้ายที่เป็นที่สุดของเรือนเวลาจากทางเยอรมนี อย่าง หนึ่งแปดหนึ่งห้า Turbograph Perpetual Pour le Mérite ที่มีผลิตแค่เพียง ห้าสิบ เรือนเท่านั้นครับในโลก และมาพร้อมกับระบบตูบิยอง ฟังก์ชันปฏิทินถาวร ฟังก์ชันจับเวลา สอง เข็ม Moon Phase และหน้าปัดที่มีบอกพลังงานสำรองครับ โดยผลิตออกมาแค่เพียง สอง รุ่นเท่านั้นครับ และแต่ละรุ่นก็มีแค่เพียง ห้าสิบ เรือนในโลกเท่านั้นครับ อย่าง Turbograph Perpetual Honey Gold และ Turbograph Perpetual Pour le Mérite และนี่คือความยิ่งใหญ่ของแบรนด์ A Lange und Söhne และ Collection หนึ่งแปดหนึ่งห้า นั่นเองครับ ประวัติค่อนข้างยาว หวังว่าคุณผู้ชมที่ได้รับฟังจนจบจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เอาล่ะครับ ในด้านของที่มาที่ไป คุณผู้ชมคงพอทราบกันไปแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับ A Lange und Söhne หนึ่งแปดหนึ่งห้า Rattrapante Perpetual Calendar Ref สี่สองหนึ่งจุดศูนย์สามสอง เอฟ อี ตัวเรือนมาด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร โดยเคสนั้นทำมาจากวัสดุอย่าง pink gold สิบแปด กะรัต หน้าปัดนาฬิกาทำออกมาเป็นสีขาวที่ดูสะอาดสะอ้านมากๆครับ ดูผู้ดีอย่างมาก และมาพร้อมกับหน้าปัดย่อย sub-dial ถึง สี่ แบบด้วยกัน และถึงแม้ว่าหน้าปัดจะดูมีความแออัด แต่ผมว่ามันยังคงความสง่างามเอาไว้ได้อย่างดูดี โดยหน้าปัดย่อยในตำแหน่ง สาม และ เก้า นาฬิกานั้น แสดงถึงข้อมูลปฏิทินถาวร Perpetual Calendar และหน้าปัดย่อยตำแหน่ง หก นาฬิกานั้น แสดงถึงวินาทีที่กำลังเดินอยู่ร่วมกับการแสดง Moon Phase อันสวยงาม ที่จะคอยบอกข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองครับ และหน้าปัดย่อยตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกาจะคอยจับเวลาโครโนกราฟแบบ สามสิบ นาที พร้อมกับบอกพลังงานสำรองของตัวเรือน เข็มของนาฬิกาก็ดูสวยงามมากๆครับ มีหลายเข็มนิดนึง เพราะนาฬิกามากับฟังก์ชัน Rattrapante จึงสามารถจับเวลาได้ สอง เข็ม ก็จะเห็นว่าจะมีเข็มที่เป็นสีน้ำเงิน และเข็มที่เป็น pink gold นะครับ ก็จะใช้จับเวลาได้ทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดมีความซับซ้อนแต่ลงตัวสุดๆครับ กลไกนาฬิกาใช้เป็นตัว Caliber แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่ง มีชิ้นส่วนทั้งหมดถึง หกร้อยสามสิบเอ็ด ชิ้นส่วน และมาพร้อมกับฟังก์ชันที่อัดแน่นครับ มี Perpetual Calendar ที่สามารถบอกวัน เดือน วันที่ได้อย่างแม่นยำ รู้ชนิดที่ว่าปีไหนเป็นปีอธิกสุรทิน หรือ Leap Year สามารถเปลี่ยนวันที่ในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ได้อย่างอัตโนมัติ และยังมีฟังก์ชัน Moon Phase Chronograph Rattrapante Power Reserve กลไกนี้คือเรียกได้ว่ามีความซับซ้อนเทียบเท่าเหล่า Holy Trinity Watch ได้เลยครับ เป็นอภิมหากลไกชั้นสูงที่ต้องเป็นนาฬิการะดับ Grand Complication เท่านั้นถึงจะทำได้ เม็ดมะยมจะมีการสลักชื่อแบรนด์ A Lange und Söhne เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าเราปรับเม็ดมะยมในตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นการไขลานเติมพลังงานให้กับตัวเรือน ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าหน้าปัดย่อยพลังงานสำรองนั้นตรง สิบสอง นาฬิกา ตัวเข็มจะมีการขยับขึ้นไปด้วยทุกครั้งที่เราหมุนเติมพลังงานนะครับ และถ้าดึงมาในตำแหน่งที่สอง คือการปรับเวลาพวกเข็มชั่วโมงกับเข็มนาที ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตตรง หก นาฬิกาที่เข็มวินาทีนั้นจะถูกหยุดเดินไว้ด้วยนะ นั่นเพราะนาฬิกานั้นมีกลไกแฮกเข็มวินาที หรือ Hacking Second Movement ซึ่งเป็นกลไกที่จะเข้ามาช่วยเรื่องของการปรับเวลาให้มีความแม่นยำในระดับวินาทีกันเลยทีเดียว และบริเวณด้านข้างเม็ดมะยมก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมฟังก์ชันจับเวลาโครโนกราฟเอาไว้นะครับ โดยปุ่มด้านบนทางขวาจะเป็นปุ่ม Start และ Stop และปุ่มด้านล่างทางซ้ายคือปุ่ม Reset และอย่างที่ผมบอกไปนาฬิกามีฟังก์ชัน Rattrapante จึงมีปุ่มพิเศษด้านบนทางซ้ายเอาไว้เพื่อควบคุมเข็มจับเวลาเข็มที่สองนั่นเองครับ กระจกหน้าปัดใช้เป็น sapphire crystal ที่มีความกระจ่างใสแข็งแรงและกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆครับ โดยใช้เป็น sapphire crystal ทั้งบริเวณกระจกด้านหน้าและบริเวณกระจกด้านหลัง ช่วยให้สามารถมองเห็นเวลาและกลไกได้อย่างชัดเจนเลยครับ สายของนาฬิกามาด้วยสายหนังจระเข้สีน้ำตาลเข้มที่มีความสง่างามและสอดรับกับตัวเคส pink gold ออกมาได้อย่างหรูหราเลยครับ และตัวสายก็จะมีลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ และมีพื้นผิวกึ่งเงาด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบสายหนังก็จะถูกใจกับเรือนนี้แน่นอนครับ และตัวล็อกก็ทำมาเป็นแบบ deployant buckle นะครับ เป็นแบบบานพับขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีการสลักคำว่า Lange เอาไว้ด้วยนะครับ ที่ตัว buckle พร้อมทั้งตัวล็อกเนี่ยยังทำออกมาให้โค้งรับกับข้อมือผู้สวมใส่ด้วยนะครับ ดังนั้นจึงทำให้สวมใส่สบายและมั่นใจว่านาฬิกาจะไม่หลุดออกจากข้อมืออย่างแน่นอน ตัดมาที่หัวใจหลักเลยครับ คือด้านหลังของนาฬิกา ผมบอกเลยว่าผมชอบและผมประทับใจมากๆ คุณผู้ชมจะเห็นกลไกอันแสนซับซ้อนของเรือนนี้ เป็นงาน finishing งานตกแต่งชั้นสูงที่เป็นระดับโลกจริงๆครับ ทั้งการ ribbing ที่จะเป็นการตีเส้นขนานกันอย่างสมบูรณ์ไว้ที่ตัว plate และส่วนประกอบต่างๆ ถ้าเทียบกันกับนาฬิกาทางสวิตก็จะเป็นการตีเส้นเจนีวาหรือโคสดิจินีฟนั่นเองครับ และยังมีศิลปะ Hand Engrave หรือก็คือการแกะสลักด้วยมือไว้ที่ตัวกลไกของนาฬิกาครับ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตัว balance clock จะมีการแกะสลักลายคล้ายดอกไม้เอาไว้ ซึ่ง A. LANGE มักนิยมใช้ลวดลายนี้บนกลไกของตนอยู่แล้วครับ โดยการแกะสลักทุกกลไกก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของช่างคนนั้นๆของ A. LANGE เอาไว้ ทั้งในด้านของความลึกรอยตัด และความโค้งมนของเส้นก็เปรียบเสมือนลายเซ็นของช่างทำนาฬิกาของ A. LANGE นั้นเลยนะครับ พร้อมทั้งยังมีการ perlage หรือการตกแต่งกลไกให้เกิดวงกลมทับซ้อนขนาดเล็กสร้างมิติและความเงางามความสง่างามให้กับตัวกลไกมากขึ้น คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือเครื่องการทำ perlage ของเขา ซึ่งทำออกมาได้อย่างแนบเนียนดูดีและดูมีมิติมากๆครับ ทั้งกลไกที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นจะมีการ perlage เอาไว้ด้วยนะครับ และยังมีการ chamfering หรือก็คือ anglage นั่นเองครับ ที่จะเป็นการลบขอบมุมต่างๆ ที่ตัวแผ่น plate ตัว bridge ตัวคันโยกกลไกต่างๆ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือและทักษะขั้นสูงเท่านั้นครับ ถึงจะทำได้ ซึ่งทุกส่วนถูกทำมุมให้มีขนาดเท่าๆกัน และมุมลาดเอียงต่างๆ จะเป็นการขัดด้วยมือทั้งหมดเลยนะครับ มีการ finishing อย่าง straight graining หรือก็คือการขัดพื้นผิวของชิ้นส่วนพวกเหล็ก พวกสปริงต่างๆ ด้วยกระดาษทราย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนมากๆครับ ต้องขัดให้เป็นเส้นตรงเพื่อให้ได้มาซึ่งเส้นตรงที่มันสม่ำเสมอ และเรียงถี่ติดๆกัน พร้อมทั้งยังมีการ circular graining ซึ่งก็คือการขัดพื้นผิวด้วยกระดาษทรายเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ แต่เป็นการทำให้เกิดวงกลม ทำให้เกิด texture แบบวงกลมขนาดเท่าๆกัน เรียกได้ว่า straight graining ก็คือแบบตรง circular ก็คือแบบวงกลมนั่นเอง และยังมีการตกแต่ง jewel bearing และ blue screw เอาไว้ทั้งหมดถึง สี่สิบสาม จุดครับ ที่จะเข้ามาช่วยเสริมความน่าเชื่อถือให้กับกลไก และความหรูหราให้กับตัวกลไกมากขึ้น และ Blue Screw เนี่ยนะครับที่นำมาใช้เนี่ยต้องเกิดจากการเผาไหม้สูงถึง สามร้อย องศาเลยนะครับ จนสกรูชิ้นนั้นเนี่ยเกิดชั้นออกไซด์ขึ้น และเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งจะทำให้มีความทนทานต่อการกัดกร่อนได้สูงมากๆ โดยรวมนี่คือกลไกที่สง่างามที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นเลยครับ มันคือศาสตร์และมันคือศิลปะชั้นสูง ที่เรียกได้ว่าอยู่บนข้อมือใครก็จะรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ สรุปกันเลยแล้วกันนะครับ นี่คือนาฬิกาที่ทรงคุณค่าและมาด้วยฟังก์ชันที่ยากจะเลียนแบบ ยากที่จะสร้างขึ้น ถือเป็นนาฬิกา Dress Watch ที่สง่างามที่สุดอันดับต้นๆในความคิดผมเลย ในโลกนี้เลยก็ยังว่าได้ เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหานาฬิกาที่เป็นระดับ Grand Complication สักหนึ่งเรือน ที่สามารถใส่ออกงานทางการได้อย่างสง่างามและดูน่าค้นหาเนี่ย เรือนนี้เป็นคำตอบให้คุณผู้ชมได้เลยนะครับ ผมหวังอย่างยิ่งเลยครับว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้ความรู้ และได้ข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุด ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมกันมาจนจบ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบครบทุกแบรนด์ครับ สามารถแอดไลน์ Official ที่ทางเราขึ้นโชว์ที่หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะจะมีอัปเดตนาฬิกาในสต็อกอยู่ตลอด ติดตามทั้งสองช่องทางมาได้เลยนะครับ และเข้ามาใช้บริการร้านเราได้เลยนะครับสำหรับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง เอ็ม วี เอ็น ที Service and Cafe ที่เป็นทั้งร้านซ่อมนาฬิกา และเป็นทั้งคาเฟ่ในตัว เปิดแล้วที่ห้างเกสรวิลเลจเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวครั้งถัดไปออกมา ขอบคุณมากครับ